ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ นี่ค่ะแฮมนะคะที่กบอบมานะคะ แล้วก็กินกับ มันฝรั่งนะคะเพื่อนๆมันฝรั่งอบครีมนะคะ หรืออบวิปปิ้งครีมนะคะ ก็เป็น birthday เล็กๆของสามีนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าเรามาร่วมเป่าเค้กให้สามีกันเถอะค่ะ เอามาจุดเทียนกัน ตอนนี้แอร์ก็ทำงานนะคะ โอ้ยแม่จ๋าร้อน
เยอะขึ้น เมื่อกี้เทียนในกล่องเท่าไหร่24
24
24เป็น24ก็เป็น48พอดีเลยไง อ๋อ
สัก48หนูเท่าไหร่อะที่รัก ที่รักเป็นพี่หนูแค่8ปีเหรอ เอเรามาใส่หมวกให้เจ้าของวันเกิดกันค่ะ
มีโปรโซใช่ไหมโปรโซหรือเปล่า
โอเค อดทนสักนิดหนึ่งนะเจ็บไหมรัดคอ โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าเรามาร่วม ร้องเพลงให้สามี birthday ของกบนะคะ โอเค one two three Happy birthday to you
Day to me, yeah.
Happy birthday to you
Yeah.
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เจ้าเจ้า Happy birthday to you yeah yeah Happy birthday to you yeah yeah Happy birthday Happy birthday Happy birthday to my love yeah
<laughs> Oh, oh. ขอบคุณที่รักขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
อธิษฐานก่อน
อ่ะ
หลับตาอธิษฐาน
เฮ้ย โอเค
เป่าเลย เย้ หนูขอให้ที่รักมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ที่รักมีความสุขมากๆ และสิ่งสุดท้ายหนูขอให้ที่รักรักหนูแบบนี้ เป็นสามีที่ดีของหนูแบบนี้ตลอดไปนะคะ Happy Birthday ค่ะ
ก็แน่ ก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะ
รักที่รักนะ
เดี๋ยวรักเหมือนกันกับ Thanks for everything.
โอเคค่ะเพื่อนๆกบกับสามีขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะ แล้วก็ร่วมอวยพรวันเกิดให้กับสามีนะคะ สามีอากบอ่านคอมเมนต์คลิปที่ไปซื้อของให้สามีกบฟังนะคะ อยาก say ขอบคุณเพื่อนๆไหมที่รัก
Thanks for the
ขอบ
ขอบคุณ Thanks for the blessing.
โอเคค่ะเพื่อนๆกบก็ขอตัวไปทานอาหารแล้วก็ทานเค้กก่อนนะคะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะ ขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปค่ะรักเพื่อนๆทุกคนนะคะบ๊ายบา
Bye Aloha.
โอ้มีของมาส่งด้วยนะคะ กบรู้แล้วว่ามันคืออะไร บ้านนู้นอ่ะหอมมากเลย มีของมาส่งจากลูกสาวสามีนะคะเพื่อนๆ แต่กบรู้ว่ามันคืออะไรข้างใน หมายความว่าเป็นของขวัญให้พ่อเขานะคะ แต่กบก็ไม่รู้ว่าข้างในคืออะไร เดี๋ยวลองมาแกะของขวัญพร้อมกับสามีนะคะ ไม่ใช่ เรามาดูของขวัญที่โอ้ไม่ใช่ <laughs> เรามาชมนะคะว่าลูกสาวสามีเขาส่งอะไรมาเป็นของขวัญวันเกิดพ่อเขาเนาะโอเคค่ะ สาเขาจะเปิดแล้วนะคะ อุ้ยไม่ต้องมาโชว์
ไม่โชว์อะไร
ไม่ต้องมาโชว์งูโซ
มือพิการนี่บอดเพื่อนนี่มือพิการไม่โชว์อะไรหรอก
เดี๋ยวจะไปขอรัฐบาลให้ว่าแขนพิการจะได้เงินกี่บาท
เอานี่ไงจริงๆนี่
โอเค โอเคที่รักอะไรนะ
นี่ ไม่รู้
อันนี้เป็นของใครของนิกหรือของเจสของใคร ของลูกๆหรือว่าของ
นี่
นิกคนเดียว
นี่อะไร
นวมเหรอ
ไม่รู้
ที่ต่อยมวยเหรอ
ไม่รู้นี่อะไร
ไม่รู้ไอ้ดอนดูมองไม่เห็นนะ หนูบอกตรงว่าหนูมองไม่เห็นน่ะ
Try trigger point trigger point
คืออะไรอ่ะ หนูก็ไม่รู้
ไม่รู้
ของขวัญอะไรของ อ๋อใช่ป่ะ
อะไร
ไม่รู้หรอก
โอเค
นี่ไงออกกำลังกายของอ้าย
เอามองไม่เห็น
นี่ไงไว้ข้างๆ เป็นเครื่องออกกำลังกายนะคะ อ๋อนี่ไง
เราจะพูดสมมั่วๆให้นิกกี้อยู่ว่าที่ออกกำลังกายให้
เคเขาได้ของขวัญวันเกิดเป็นที่ออกกำลังกายนะคะ เขาบอกเขาใส่เขาอยากให้แดดเขาอยู่ด้วยกันแบบนานๆ 80-90 ใช่ไหม โอเค
What is this?
You talk to my video. Thank you.
Still don't know what it is. ยังไม่รู้อะไร
ก็มองข้างๆก็ออกกำลังกายนั่นไง ตามรูปหนูก็หนูออกกำลังกายไม่เป็นหรอกแต่หนูดูรูปเอานั่นไงมันกระพิงเลื่อนมันเป็นคล้ายๆมันแบบนี้ แล้วก็เอียงๆมาทางนู้นมีรูปอีก นี่ไงอ่าฮะ
พ่อจะพูดโจกกับลูกอยู่ที่ออกกำลังกายแต่ที่ออกกำลังกายจริงๆโอ
อ่าฮะโอเค
้ for you baby for us for us
ไม่ เกี่ยวกับฉันนะ
วันนี้อะไรเป็นลมเป็นแรงหิ้วอะไรมาให้บ้างหิ้วไม่ได้
ไม่เกี่ยวกับหนูเขาซื้อ
ข้าวสาร20 กิโล
โอเคเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ